ยังไงอะ ไปไม่ถูก
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางลงทางด้านขวามือของขบวนรถครับ ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวัง ในการก้าวลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ
มีผู้โดยสารซื้อตั๋วชั้นหนึ่งด้วยนะฮะ
ด่วนพิเศษ ทักษิณขบวนที่38และ46หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง สุไหงโกลกประดังเบซาปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ของผู้โดยสาร
ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่38และ46เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครปฐม ศาลายาบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นพาหนะในการเดินทาง ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านจงเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
รถด่วนพิเศษทักษิณ 38 แล้วก็ 46 ที่จอดบ้านโป่งเมื่อสักครู่นะครับ เห็นว่ามีผู้โดยสารซื้อตั๋วโดยสารชั้น 1 กรุงเทพได้นะครับ โดยการเดินทางรถนอนปรับอากาศช่วงเวลา 6.00 นาฬิกานะครับ ช่วงเวลา 6.00 นาฬิกานะครับ ถึง 18.00 นาฬิกานะครับ จะยกเว้นค่าธรรมเนียมเตียงให้นะครับ เพื่อให้เพิ่มความสะดวกให้ผู้โดยสารมีตัวเลือกนะครับในการเดินทาง ที่จะใช้รถปรับอากาศในช่วงกลางวันนะครับ เนื่องจากรฟท.นะครับยังมีรถปรับอากาศยังน้อยอยู่นะครับ โดยเฉพาะรถนั่งปรับอากาศ ก็มีโครงการ 184 คันนะครับ ที่จะสั่งมาเพิ่มอยู่ ก็หวังว่าจะมาเร็วนะครับ เพราะมีความต้องการใช้รถปรับอากาศได้เยอะเลยครับ